อะไรวะ
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
อันนี้เราอยู่แต่งตัวดีมาก ดูรองเท้า โอ้โห อะไร
Tengok.
Hari ni kita pergi di Pulau Kanji. Pulau
Oh. โอ้ย ฮัลโหล
Tak apa.
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้เราก็จะไปที่พังงากัน แล้วก็จะไปเที่ยวสามจังหวัดใช่ไหม สามจังหวัดกระบี่ ภูเก็ต พังงากัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
เดี๋ยวเราก็จะพักไปห้องน้ำก่อน ตอนนี้
จะไปเข้าห้องน้ำก่อน
เข้าห้องน้ำก่อน ต้องพักก่อนนะ อยู่บนรถตั้งนาน เดี๋ยว gi พังงาก่อน นี่นะครับท่านผู้ชม นี่ duk ramai นะครับ Yo duk ถ่ายรูป ถ่ายรูปอะไร ถ่ายรูป
Tengok kaki ni.
Kalu. Oh, aku nampak ni, oh. Kito pekong bek. Bek karu yo lah, ini.
Mati dulu.
Kama.
Udah nak pergi masuk itu.
Allah.
Hak lu.
Biar masuk itu.
Ha?
Biar atas biar yang ada masuk.
Oh,
oi, biar dah.
Ni, Pak Eko apa, Pak Eko?
Kita sama gila tu.
Ya.
Okey, cak betul. Ada betul ni.
Assalamualaikum. วันนี้เราจะไปไหนอะ
อ๋อ gi พังงา lu ไปเกาะปันหยี
Assalamualaikum.
เกาะปันหยี pukul 12 hai panas.
Ni.
Assalamualaikum. Kita lagi naik perahu.
อ๋อ คือแต่เดี๋ยวเราจะไปเกาะปันหยีกัน ในกินกันเยอะแยะละ เราจะไปเกาะปันหยีกัน เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะไปยังไงครับ ไปดูกันเลย ไป คือตอนนี้เราอยู่ที่ mana? Kita duduk mana eh? อ๋อ ตอนนี้เราอยู่ที่ตรัง ตรังเหรอ อ๋อ แต่เดี๋ยวเราก็จะเข้าสู่ภูเก็ตกัน
นี่อยู่ที่
พังงา
พังงาเหรอ เรา
Pergi พังงาเลย
อ๋อ ไปพังงาก่อนนะ ใช่ ใช่ โอ้
ไปกันเลย
ไป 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 ไปไหน
ไปนอน
Gimana lah?
ไปดูลีอุรังอุตัง
Budak lah ke? Budak tu วิวอื่นเนี่ย ก็มีแต่วิวนี้แหละ ดูยังเงาะ เออ มันก็มีวิวนี่ไง วิวมะ
Itu ah.
อ๋อ วิวหน้าต่าง เดี๋ยวเราก็กำลังจะไปพังงากัน เออ แต่วันนี้เขาเดินทางไปเกาะปันหยี
ครับ ไปปันหยีครับ
โอ้ จ้าจง
Pak lu.
เออ เดี๋ยวจะไปเกาะปันหยีกันนะครับ เราจะตัดภาพไปที่เกาะปันหยีเลยครับ ตอนนี้ไม่ถ่ายอะไรก่อนเลย ก็ Kecek apa sikit weh? Kecek air apa sikit weh? Betul lah. Oh.
แค่เก่า
Lagi nak kira ni.
ต้องจัดการให้น้อยกว่านั้น ใช้ Head and Shoulders สูตรใหม่
นี่เราอยู่ที่พังงาแล้วนะครับ เจ้าที่ปั๊มกำลังจะไปกินข้าว Ngata dah tidur pula. Allah Akbar. Ya bang. Kakak.
ครับพี่ อันนี้ผมวันนะครับพี่ เออ หัวเลย
<laughs> Ya Ami. เดี๋ยวต้องพักกินข้าวก่อน ต้องไปพักกินข้าวก่อนเนาะ จอดที่ปั๊มไปล้างหน้าล้างตาก่อน ไปกินข้าวกันครับ ไป บายบาย นี่มาถึงทะเลแล้วใช่ไหม
Yes.
ซ้อมก่อน ตอนนี้เลยลูก ขึ้นข้างหน้าลูก
คืออะไร มันคืออะไรกัน
มาทำอะไรครับตรงนี้
อันวันนี้มาจะไปดูเครื่อง
ไปดูเครื่องบินค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ขึ้นรถ
มานั่งซาเล้งเหรอ
ซาเล้ง
ใช่ เราไปเที่ยววันนี้จะบอกว่าอยู่บนรถมากกว่าเที่ยว
เออ Wah. Dia buat
ใช่ไหม ใช่ไหม เราอยู่บนรถมากกว่าเที่ยวใช่ไหม
ใช่ ใช่ ประมาณนั้น
เออ นั่นแหละ
วันนี้เราอยู่ที่
อยู่ที่
ไม่ใช่แหลม ไม่ใช่แหลม
ไม่ใช่แหลมบิน นี่ค่ะ ที่นี่ที่ไหนคะ ลุง ที่นี่เขาเรียกว่าอะไรอะ
บ้านไม้ขาว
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 ตอนนี้เราก็มาบริการรถเชอรี่ของลุงนะคะ ขออนุญาตถ่ายได้ไหมคะ อนุญาตถ่ายได้ไหมลุง
ขึ้นได้
ฝากรถลุงด้วยนะคะ
อ๋อ ฝากรถลุงด้วยนะ
ใครก็ไม่รู้
โอเค โอเค นั่งได้ใช่ไหม
บริการรถลุงได้นะคะ
เออ พร้อมไปเลยใช่ไหม
พร้อมไปแล้ว Go go.
Go, let's go ไป
Nah, mohon ini, Kak.
Oi.
กวีโอ้กวี โอ้ โคตรโหด โอ้ที่ยาวใจต่อ ไป ไอ้ตากินเหรอ ไป
ไป let's go บ๊ายบาย
ย่า
ตอนนี้เราก็พร้อมที่จะไป บ้านไม้ขาว
ไปไกลแล้วไปเขาเดียวเลย จะเลยป้าเลยอ่ะ
สวยมาก ไอ้ที่สวยเวอร์
ไประวังด้วย ดูข้างๆโอ้โห นี่เขา คือเขากำลังก่อสร้างกันครับ ไปครับไปกันครับ
วันนี้ถ้าทุกคนกินชำลักก่อน
อยู่ทะเลนะ ฮัลโหล โอ้ ไปทางไหนดีเนี่ย โอ้ย นี่นะชาเล่ คือประสบการณ์ครั้งแรกของการ
นี่แหละ
รู้สึก
ขึ้นซาเล้งไปเที่ยว
ได้รู้สึกว่ามาเที่ยว
คือลุงเขาชำนาญแล้วครับถนนยากแค่ไหนก็ผ่านไปได้ใช่ไหม เดี๋ยวจะไป นี่คือข้างคือรีสอร์ทครับ ทางนี้ก็ทะเล เราจะไปกันจะไปที่ ว่าที่รีสอร์ทนะครับ ที่พักของเรากัน ไปครับบ๊ายบาย ไม่รู้จะไปไงต่อ
Ini
คือตอนนี้ไม่รู้จะไปไงต่อนี่
Tengok parang lu kau ni.
Tengok parang apa mu?
Bayar lagi kita lu.
แอกอะไร โอ้ชัดเจง
Ada tengok lagi.
ฝรั่งเยอะแยะเลย น่ากินทั้งนั้น
อ๋อลูกฝรั่ง โอ้ย
Hari ini kita mari tengok ฝรั่ง
Oh, tengok korang tak tengok itu si Malaya.
Aduh.
Kita mari tengok oh jambu.
อ๋อ
Oh jambu so siapa?
ฝรั่ง ฝรั่ง ฟังก่อน คือเรา ไปเหยียดได้ไหมลีได้ไหมลี
สวย
ข้ามหัว
สุดยอดครับ
คือไม่รู้ว่าได้เปล่าแต่ ถ่ายไม่ทัน ไปไม่ทันที่จะถ่าย
มาแบบไม่ทันทั้งตัว
เอ็นเป็นโคตร ฟอรัน
ต้องให้เขาโทรมาบอกก่อนว่าจะลงฮะแล้วก็ไปได้เลย
Lagi ni buku tin duk apa?
ละชีวันนี้มั้ง คือเยอะแสงแดดทั้งนั้น
Tak lah, tak tahu banyak.
ตอนนี้ ร้อนชิบหาย
Tengok.
อันนี้เราอยู่ที่อะไรวะ
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
อันนี้เราอยู่ที่ชายหาด คือมุมตอนนี้โอ้โหมันร้อนชิบหาย ถ่ายแทะป่ะ บุยังไงล่ะ Nampak tak?
Hei, jangan yang tadi.
Oh, pakai ikan tek ni. Tadi dia. Jok tadi dia.
Kata apa?
Gelak ah. Gelak lah kau, mum naik kau gelak.
Gelak lagi.
Gelak ไม่ได้แล้วมั้ง
Ni
เออมา
sini eh.
ทางนี้แบบยังnampak tapi nampakแบบmenyok awang. Ha kita ni, mi mandi ni.
Tak
Ha. Ha ni dek file apa file putih. Ha.
Segera.
Ni dia. Kata kita. Kena gelak cik ni tuan.
Assalamualaikum.
A few moments later.
Jalan di apa ni?
One eternity later.
วันนี้ เรามาเที่ยว ภูเก็ต มา ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่ที่
ภูเก็ต
ภูเก็ต สถานที่ท่องเที่ยวเหรอชื่อ ไม้ขาวอะไรสักอย่างเลยโยอยาก
ตลาด หาดไม้ขาว
ขึ้นเลยนะ
ตรงนี้นะคะ
ตอนนี้เรากำลังจะไปที่ พรมไม่ใช่
แหลมพรหมเทพ แล้วเราไปกันเลย อันนี้เป็นวิวทะเลนะคะ อันนี้เป็น สระว่ายน้ำ หน้ารีสอร์ทนะคะ เดี๋ยวเราเอาพาไปดูรถบัสเราดีกว่า ว่าเดี๋ยวเราจะไปไหนกันต่อ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ย่านเมืองเก่าของจังหวัดภูเก็ตนะคะ
คุณแม่ยังอ่ะ คุณพ่อยังอ่ะ เพื่อนกู ไปที่ไหนถ่ายที่นั่น นี่แหละเพื่อนกู นี่ละหลัง
สวย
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 Tengok di lang. Tiga.